เพื่อนๆ วันนี้นะคะ แอนก็พามากินร้านอาหาร Hawker Chan นะคะ เป็นร้านสตรีทฟู้ดนะคะ ชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์เลยนะคะ เขามาเปิดที่เมืองไทยแล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่ Terminal 21 นะคะ นอกจากนี้นะคะร้าน Hawker Chan นะคะ ก็ยังได้รางวัลนะคะมิชลินสตาร์ด้วยนะคะ เมนูที่แอนสั่งมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็น DIY เซตนะคะ ก็จะมีหมูกรอบนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวน้ำนะคะ นี่ แล้วก็ไก่ซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทานกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติอาหารต้องบอกว่าอร่อยเลยทีเดียวนะคะ หมูนี่ก็กรอบอร่อย เนื้อไก่นี่ก็นุ่มฉ่ำ ซอสก็กลมกล่อมมากค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ แอนก็มาทำบุญไหว้พระที่วัดมังกรนะคะ หรือวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ
ขอพรองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภและองค์คุ้มครองดวงชะตาให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย ครอบครัว อธิษฐานขอพรเสร็จให้เทียนแดงวางบนโต๊ะนี่นะครับ
ตอนนี้นะคะแอนก็กำลังจะเดินไปบูชากระดาษไหว้หรือชุดไหว้สะเดาะเคราะห์นะคะ
อันดับที่3 เติมน้ำมันที่ตะเกียงที่เราจุดธูปเทียนหน้าที่การงานชีวิตจะได้ราบรื่นทำอะไรจะได้ไม่ติดขัด
ปีนี้นะคะแอนปีชงนะคะก็เลยต้องมาแก้ชงซะหน่อยค่ะ
อันดับที่ 4ถวายส้มและพวงมาลัยวางบนโต๊ะที่ตรงโต๊ะสีแดงหน้าองค์เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาวางให้ทำด้านนอกว่าไงครับคุณป้า
แอนก็บูชากระดาษไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อธิษฐาน
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ เพื่อฝากดวงชะตาไว้กับเทพไถ่ซวยเอียะนะคะ เพื่อที่จะให้เทพเจ้านะคะ คุ้มครองดวงชะตาของเรานั่นเองค่ะ
เพียงโต๊ะหัวชามเนี่ยแล้วก็ ทางวัดก็จะมีอาหารเจไว้คอยต้อนรับเลี้ยงทุกท่านนะครับเราที่ท่านเข้ามาสวดมนต์ขอขมากรรม5 วัน 5 คืนนะ งานจะเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้า จนถึงเวลาประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับของทุกวัน แต่ถ้าท่านทำบุญไว้แล้ว
เขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อชุดทำบุญนะคะ ทั้งชุดนี้นะคะในราคา 100 บาทนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยธูปเทียนพวงมาลัย
บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วเราก็จัดของใส่ถาดก่อนครับ
น้ำมันตะเกียงแล้วก็ส้มนะคะ
ไปถวายเทียน
นะเรามีโต๊ะวางให้จัด
เดินไปเลย
มีเทียนแดง1คู่มีธูป9ดอกมีส้มมีพวงมาลัยมีน้ำมันนะครับนะ ท่านบูชาจัดของใส่ถาดเรียบร้อย เสร็จแล้วจุดที่1นะครับปักธูป9ดอกที่หน้ากระถางธูปใหญ่นะ
หลังจากแอนไหว้ครบจุดตามที่ทางวัดกำหนดแล้วนะคะ
จุดที่ 2 ถวายเทียนแดง1 คู่เพื่อความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองของตัวเราเองและครอบครัว
ตอนนี้แอนก็มาไหว้เทพเจ้าไถ่ซวยเอียะนะคะเพื่อฝากดวงชะตา
อธิษฐานเสร็จก็วางเทียนแดงวางบนโต๊ะ อันดับที่ 3ครับ
แล้วก็เป็นการแก้ปีชงด้วยนะคะ
นะครับถวายได้สองที่เลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไป
ส้มและพวงมาลัย
ไหว้พระบริเวณด้านในกันนะคะ
ส้มเนี่ยเป็นผลไม้ที่เป็นมงคลนะครับ
ตอนแอนกำลังเดินเข้าไปนะคะมี
ผลของส้มเป็นของทรงโคน
เจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าประตูนะคะ เขาห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เลยต้องหยุดถ่ายทันทีเลยค่ะ แต่เข้ามาด้านในแล้วนะคะ แอนก็แอบถ่ายวิดีโอ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ก่อนออกจากวัดเราก็ต้องทำการล้างมือกันก่อนนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ แอนก็จะพาเพื่อนๆมาทานข้าวเย็นกันที่ภัตตาคารเชียงการีล่านะคะ อยู่ที่เยาวราชเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารต่างๆของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นเมนูอาหารจีนนะคะ เมนูอาหารเยอะแยะแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านเลยนะคะ สไตล์การจัดร้านก็สไตล์จีนเลยจ้า เมนูที่แอนสั่งมาวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหูฉลามเนื้อปูนะคะ รสชาตินี้อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือเมนูป่วยเล้งผัดกระเทียมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูขาห่านอบหมี่นะคะ นี่ก็คือขาห่านนะคะ อยากบอกว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมมากค่ะ ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ก็คือขนมเผือกทองคำนะคะ จะบอกว่าขนมนี้อร่อยมาก เดี๋ยวแอนขอตัวไปทานข้าวเย็นกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ